สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่แนะนำ1คันนะครับ เป็น Honda Civic FD ปี 2007 นะคันนี้เครื่อง 1.8 ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส นี่นะครับดู สีสวยเต็ม 100% นะครับ คันนี้ชุดแต่งTypeR หางหลัง Mugen แล้วก็ล้อเป็น FD2 นะ ดูดิโคตรสวยอะ่ะ นี่คือแบบถ้าเป็นเครื่อง K แม่งนึกว่า FD2 อ่ะ บอกเลยทรงเนี้ย คือหล่อมากหล่อจัด ดูดิ นี่นะครับ รถสวยใส พร้อมใช้นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างดีนะ ไม่มีดังแน่นอน 100% นิ่มๆนะครับ ภายในหนังดำนี่ครับ มี Airbag มี ABS มีจอ 2 ดิน มีกล้องถอยนะครับ นี่ ไฟหน้าไฟท้ายสวยใส มีซับเฟรม ปลายท่อแต่ง คือแบบทำมาแนวแบบผู้ดีอะ่ะ คือแม่งขับโคตรดีคันเนี้ย ดูดิ ให้ดูเลย เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 209,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ดู หาไม่ได้แน่นอนไปหารถราคานี้แล้วเอามาจอดข้างได้เลย ผมมั่นใจนะครับคันนี้ นี่ดูดิ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ลองมาดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ นี่ดูดิไอ้นี่ยังมีอยู่เลยห้องเครื่องสวยเดิมสะอาดนะครับนี่ดูเลย รถไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน 100% นะครับ รับประกัน ถ้ามีชนหนักตัดต่อผมซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่ เอกสารครบ ภาษีทุกอย่างตรงหมดนะครับ ดูเลย รถสวยมาก ใครหารุ่นนี้ลองทักมาครับ รถอยู่ชลบุรีนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ 209,000 บาทเท่านั้นครับสวัสดีครับ